สวัสดีครับผมเซลเบนซ์จาก rdd car center นะครับ บริษัทของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือหน่วยงานราชการ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์พาคุณลูกค้ามาชมรถตู้ไซส์ใหญ่กันสักหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz Sprinter สามหนึ่งเก้า CDI คันนี้นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครท่านไหนนะครับ ตามหารถตู้ไซส์ใหญ่นะครับ ไว้ใช้งาน หรือ เล็งคันนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ เล็งรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ ลองชมกันนะครับผม อ่ะเรามาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไมล์น้อยจริงๆนะครับ เป็นรถของผู้บริหารบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไม่ เอ่ยหน่วยงานนะฮะ นี่ ครับ ต้องบอกว่าไซส์ใหญ่จริงๆนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราไปชมในส่วนของด้านหน้าคนขับแล้วกันเนาะ รถนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์มาแน่นอนนะครับ ไมล์แท้ๆเดิมๆคุณลูกค้าสามารถ ดูสภาพรถได้นะครับ ว่าจริงไหมนะฮะ ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะที่เรานะนี่ นะฮะภายใน เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้ามีคันนี้คันเดียวนะฮะ เนี่ยกว้างๆอย่างนี้เลย ใครที่ชอบออกเที่ยวนะครับ เที่ยว outdoor นะฮะ แบบตีกอล์ฟหรือว่า ไป outdoor กับเพื่อนหลายๆท่านเนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องมุดในห้างหรืออะไรเงี้ยนะ คันนี้เหมาะเลยนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเพดานเขาค่อนข้างสูง เหมาะกับคนที่ชอบไปกิจกรรม outdoor มากกว่านะ ถ้าเข้าห้างเนี่ยไม่ได้นะครับ เนี่ยคุณลูกค้าลองชมนะเนี่ย โอ้โหดูดิ เบาะนะครับไมล์หมื่นสองของแท้นะฮะ เนี่ยใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับหมื่นสองเนี่ยเราใช้ ส่วนตัวเบนซ์วิ่งแค่ครึ่งปีก็ถึงหมื่นกิโลแล้วนะครับ นี่ ไม่ต้องพูดถึงคันนี้นะวิ่งน้อยจริงๆนะ เนี่ยไมล์หนึ่งหมื่นสองนะ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมอะไรแปลกๆบ้างนะฮะชมแต่กระบะนะครับเดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะ เนี่ยโอ้โห เนี่ยมันยังดูใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ป้ายแดงไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจเท่าไหร่ เท่าที่เคยดูผ่านๆน่าจะสี่ล้านหรือเปล่านะฮะ เนี่ยพวกกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเสียบเป็นดอกนี้นะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปนะแล้วก็บิดได้เลย นะฮะกุญแจสวยงามมากนะเท่มาก นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว พวงมาลัยกันนิดหนึ่งนะครับ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะพวงมาลัยหนังนะ นี่โลโก้ Mercedes-Benz ใหญ่ๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ นะควบคุมเครื่องเสียงควบคุมหน้าจอนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ภายในใหม่จริงๆ นะ นะฮะนี่ช่องเก็บของนะฮะขนาดใหญ่ นะงานดีมาก นะครับ ตัวนี้หน้าจอก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะ อ่า อ่าบลูทูธอะไรก็มีนะครับ พวกฟังก์ชันใช้งานทั่วไปมีหมดนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มีหมด แผ่น ซี ดี ก็มีนะ นี่โอ้ Benz Sprinter แอร์นะครับ ควบคุมแบบ Dual Zone นะ Dual Zone นะฮะ แอร์เย็นมากนะครับ คุณลูกค้า นี่ ระบบนะครับ power นะฮะ ประตูไฟฟ้านะครับ นี่แล้วก็ ตัว parking assist นะครับ มีมาให้ นะ ฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ เยอะมากมายนะครับหวือหวาอะไรมากนะครับ ก็ถือว่า เป็นมาตรฐานของ Mercedes-Benz เขานะครับนะ นี่ อะไรที่มาตรฐานก็มีให้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์สวยมากนะครับ แบบลายเบนซ์เลยนะครับ พูดตรงว่าผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับตัวนี้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเป็นตัวพวกรถเก๋งก็ยังจะทราบข้อมูลมากกว่านี้นะนี่อันนี้ก็เกียร์ออโต้นะ มี manual mode ให้นะครับ ไว้ขึ้นเขาลงเขาเนาะ นะครับ แต่โดยรวมอ่ะรถมันดูแล้วมันน่าใช้นะ ฟังก์ชันการใช้งานทั่วๆไปมีให้ครบนะครับ เนี่ยตัวแผงประตูก็ง่ายๆเลยนะครับ แบบ hardness แบบแข็งนะ เน้นใช้งานแหละนะครับ รถเน้นใช้งานอะ <coughs> นะ ฟังก์ชันก็ ทั่วๆไปเลย เน้นใช้งาน หน่วยงานนะฮะ ไม่ขออนุญาตเอ่ยนะฮะนี่ ติด ชัดเจนมากนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นในส่วนของคนคนขับเท่าไหร่ อ่ะไฟหน้าไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เขาจะเป็น แบบโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะ ก็สว่างดีนะครับ มี Daytime Running Light มาให้นะครับ สวยงามนะครับ กระจังหน้าก็ สาม ชั้นนะครับ สวยงามโลโก้แบบเบนซ์ใหญ่ๆเลย นะครับ โอ้ น่าใช้มากๆ ดูยางนิดนึงแล้วกันนะครับ ยางตัวนี้ปียี่สิบสี่นะ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางยังแบบใช้ได้อีกเยอะยาวๆนะครับ ถึงเขาจะวิ่งน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าเขา maintenance นะครับ สังเกตจากยางเขายังเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ เนี่ย บันไดไฟฟ้านะครับ นี่เดินสะดวกเลยนะครับนี่ขึ้นง่ายมาก ภายในนะครับ คุณลูกค้าดูเอานะ เนี่ย ภายในเขาจะเป็นแบบ แบบเนี้ยนะครับ พื้นเป็นลายไม้นะครับทำให้มันรู้สึกแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับนะมีที่พักเท้านะ ที่วางเท้า ช่องใส่ของนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมไฟภายในนะ อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยพวกไฟเพดานนะครับ ไฟอ่านหนังสือหรือปลั๊กอะไรต่างๆ นะ จะอยู่ในโซนนี้นะฮะ อยู่ในโซนนี้นะครับ ยู เอส บี มีมาให้หนึ่งช่องนะเนี่ยแล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับ มีไฟอ่านหนังสือแบบเฉพาะจุดเลยนะ เฉพาะที่นั่งอะนะฮะ พอเปิดแล้วมันจะแบบเป็นเฉพาะที่นั่งนะ มีปลั๊กนะฮะ นะครับ ลองเล่นดูแล้วนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้า อ๋อ นี่เขาจะมีส่วนตัวเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเวลาจะอ่านหนังสือเนี่ยเปิดตรงนี้มันจะเปิดแค่บริเวณที่คนนั่งนั่งอยู่นะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะ เนี่ยมีปลั๊กอะไรครบหมดนะ ในแต่ละฝั่งนะ โอ้โห แบบแล้วเบาะใหม่มากนะครับคุณลูกค้า เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยคุณลูกค้าดูสิ ประหยัดไปกี่ล้านนะฮะ ลูกค้าลองคำนวณนะ ป้ายแดงน่าจะสักสี่ล้านนะ หรือหรือถ้ามันเท่าไหร่ลูกค้าก็ลองดูนะฮะ ผมเคยเช็คอยู่แต่ว่าจำไม่ได้นะฮะ ล่าสุดก็ไม่ได้เช็คนะ หรือใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะ เดี๋ยวเบนจะดูให้เป็นส่วนๆไปนะครับ ในส่วนที่คุณลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โอ้โห เนี่ย น่าจะใช้แค่เบาะสองเบาะข้างหน้าแค่นั้นเองนะ ดูจากรอยการใช้งานเห็นไหมเนี่ยมันมีรอยยับยับเห็นไหมเนี่ยยับยับเห็นไหม น่าจะใช้งานแค่ข้างหน้านะ เออ นะฮะ น่าจะใช้แค่ข้างหน้านะหลักๆนะครับ โอ้โห เด็ดจริงนะฮะ เด็ดจริง เด็ดจริงนะ เนี่ย อ่า แต่ว่าตัวเบาะเนี่ย คือเบาะเนี่ยสามารถเอนจนนอนได้เลยนะ อ่า มันจะเอนได้เยอะมากนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ผมแนะนำว่าลองเข้ามาดูด้วยตนเองดีกว่านะ คุณลูกค้าก็จะได้เห็นทุกแง่มุมของรถเนาะ มาลองนั่งลองขับดูก็ได้นะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวไปดูในส่วนด้านหลังกันดีกว่านะฮะ อ่าด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยด้านบน นะก็จะออกแบบมาแบบ วี ไอ พี นิดนึงเนาะ สวยงามมากๆนะครับ เวลาไปเป็นหมู่คณะไปกับครอบครัวนะครับนั่งกับเพื่อนฝูงนะครับไปตีกอล์ฟหรืออะไรเงี้ยหืม ฟินเลย นะครับ เมื่อก่อนก็เคยมีอยู่คันหนึ่งนะครับลูกค้า แต่ว่าเขาซื้อไปนะลูกค้าเขาซื้อไปนะฮะ ก็ ซื้อไปแล้วอ่ะก็มันจะคันนั้นมันจะแต่งแบบ วี ไอ พี เลย ลูกค้าซื้อไปแล้วอันนี้คือแต่งแบบธรรมดานะ แบบ ข้างบนแบบเพดาน วี ไอ พี ก็จริงนะครับแต่ว่า ข้างล่างเป็นแบบเน้นนั่งอะนะ เป็นที่นั่งแบบเยอะๆนะครับเน้นนั่งตัวนี้ นั่งได้ สิบสองที่นั่งนะครับสิบสองที่นั่งนะ อ่า มันจะเป็นสาม สอง สาม สี่นะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ สี่แถวหลังสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะสิบสองที่นั่งนะสูงสุดนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง สตาร์ทเอ้ยไปลองเร่งเครื่องยนต์แล้วก็ดูสำเนาเล่มกันดีกว่านะครับ บอกตรงนะครับไม่ค่อยได้มา เล่นเท่าไหร่นะสำหรับ Sprinter นะครับส่วนมากผมจะไปเน้นกระบะซะส่วนใหญ่ แต่ วันก่อนได้มานั่งลองนั่งกับลูกค้านะครับลูกค้ามารับรถลูกค้าก็เลยขอลองนั่งดูเอ้ยน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ ก็เลยมารีวิวให้คุณลูกค้า ได้ชมกันนะครับเผื่อมีใครท่านไหนสนใจนะ อยากเอาไปแบบดัดแปลง modify เป็นรถบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาลองเร่งเครื่องกันนิดนึงนะครับ อ่ะอุ้ยรอบนิ่งมากนะครับคุณลูกค้า นิ่งๆเลยนิ่งๆเงียบๆไม่กล้าเหยียบแรงนะ โอ้ยรอบแบบ เฮ้ยผมว่ามันขับแล้วมัน smooth มากเลยอะ smooth กับรถญี่ปุ่นนะรอบอะ เออ รอบมัน smooth มากอะ เออ smooth จริง นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสำเนาเล่มกันนิดนึงนะครับ แล้วผมชอบไฟเขานะ ไฟเขาใหญ่มากเลยนะฮะมันแบบสว่างจริงอะสว่างมากเลยนะครับ มาดูปีนะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่รถจด สองห้าหกสาม นะ ก็ประมาณปี ยี่สิบ นะครับ รถคันนี้น่าจะใช้หลังจากจดทะเบียนเสร็จแล้วนะ ก็น่าจะใช้ประมาณสัก ห้า ปีนะครับ รถอาจจะจอดจอดสักส่วนใหญ่นะ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ชัดนะว่าระหว่างที่เขารอจดทะเบียนเนี่ยเขามีการใช้งานบ้างหรือเปล่านะฮะวันที่ครอบครองอ่ะไม่ไม่ต้องดูนะฮะลำดับที่หนึ่งนะอาคเนย์แคปิตอลนะ คุณลูกค้ามาต่อลำดับที่สองได้เลยนะครับโหรถน่าใช้จริงๆนะ ใครตามหาอยู่คันนี้พลาดไม่ได้นะ ภาษี สองพันสองร้อย เท่านั้นเองต่อปี ใครมองหาอยู่พลาดไม่ได้นะ สวยจริง กว้างมากนั่งสบายแล้ว แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เพิ่มจากคอมพิวเตอร์นิดเดียวเองนะ ได้ Benz Sprinter เลยนะครับ แต่ในเรื่องของการ maintenance อันนี้คุณลูกค้าต้องลองศึกษาดูเอานะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะลองถามศูนย์เบนซ์ดูก็ได้นะฮะ ว่าการทำ maintenance เป็นยังไงนะฮะในอนาคตนะ เออ แต่โดยรวมก็น่าใช้อ่ะนะฮะ เอาเป็นว่าสนใจสอบถามเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม สี่ สอง สี่ สอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆน่าสนใจ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ